พบกับป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาแจ้งข่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขผลักดันให้เยียวยาอสม.เป็นสองเท่าหากอสม.ได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติงานโควิด สิบเก้า ท่านอนุทินชาญวีรกุลผลักดันอสม.รับเงินเยียวยาสองเท่า เท่ากับบุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าหมอพยาบาลนะคะ หากว่าเกิดความเสียหายจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนา เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช.ได้กล่าวว่าบุคลากรทางการแพทย์เป็นด่านหน้าสำคัญในการรับมือในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทั้งการตรวจคัดกรอง การวินิจฉัยโรค การรักษาพยาบาล การควบคุมการแพร่กระจายของโรค รวมทั้งการฟื้นฟูสุขภาพของประชาชน ถือเป็นผู้ที่มีความเสียสละอย่างยิ่ง เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากการปฏิบัติงาน ในการประชุมที่ผ่านมา ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้เห็นชอบให้มีมาตรการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่กระทรวงสาธารณสุขนำเสนอ ซึ่งรวมถึงเพิ่มจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ให้บริการ รวมทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่า อสม.ที่ได้รับความเสียหายกรณีโควิด สิบเก้า เป็นสองเท่าจากเดิม โดยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บอร์ด สปสช.มีนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานบอร์ด ได้เห็นชอบตามมาตรการจ่ายเงินดังกล่าวโดยใช้เงินจากงบประมาณที่ได้รับเพิ่มเติมจากรัฐบาล กรณีมีโควิด สิบเก้า ในการช่วยเหลือใน สาม กรณีดังนี้ หนึ่ง กรณีเสียชีวิตทุพพลภาพอย่างถาวรหรือเจ็บป่วยเรื้อรัง ที่ต้องได้รับการรักษาตลอดชีวิตและมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการดำรงชีวิต จ่ายช่วยเหลือได้ตั้งแต่ สี่แสนแปดหมื่น บาทถึง แปดแสน บาท กรณีที่สอง การสูญเสียอวัยวะหรือพิการที่มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตจ่ายเงินช่วยเหลือตั้งแต่ สองแสน ถึง สี่แสนแปดหมื่น บาท กรณีที่สาม กรณีบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่อง จ่ายเงินช่วยเหลือไม่เกิน สองแสน บาท ทั้งนี้สามารถยื่นคำร้องรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ที่ สปสช.สาขาเขตพื้นที่ภายในหนึ่งปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับความเสียหาย โดยมีคณะกรรมการพิจารณาในการช่วยเหลือต่อไป ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความช่วยเหลือทางเจ้าหน้าที่ทางการพยาบาลทางการแพทย์และอสมนะคะไม่ได้ทอดทิ้งให้อสมอยู่เดียวดายนะคะถ้าหากว่าอสมท่านใดได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติงานเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ขอให้ ติดต่อเจ้าหน้าที่รพสตที่ดูแลท่านเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ จะให้ความช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า